และแล้วเธอก็เดินกลับเข้ามา หาฉันอีกครั้ง เธอพร่ำว่าเธอหมดสิ้นความหวังกับเขาคนนั้น คนที่เธอทิ้งฉันไปเลือกมัน แล้วทำไม ถึงเป็นอย่างนี้ โทษที่รัก ทำไมถึงโง่อย่างนี้ แต่ก่อนมีคนดีๆที่รักเธอ เธอเอาสมองส่วนไหนเธอคิด แต่ก่อนชีวิตฉันเคยรักเธอ แต่ทุกวันนี้นะรักไม่มีเหลือ เธอก็ยังหน้าด้าน เดินมาขอเศษใจที่เหลือ คงคิดว่าฉันยังเหลือ เศษใจ ที่รักเธอ